เอาเปลี่ยนไหมอ่ะกำลังฟังเพลงเลย
น้องกำลัง เต้นเลยลูกนะ เปิดให้น้องฟังเลย โอ้ยไปเหรอฟังเพลงดีๆก็ดีอยู่แล้วลูก
ร้องเพลงอ่ะเชฟอ่ะเชฟอยู่ไหน
อืม
เชฟอะลูก เชฟไม่มี triangle มี square ลูก
ลุงปะไปโด มันมีระเบิดอยู่ข้างในหน่อย
<laughs> ว้ายล้มเลย
อืม